อ,อันนี้เป็นบทเขาเป็นที่อยเลยพี่น้องโอ้สูงสูงแมบนบาลน์ล่าง <c oughs> <c oughs> จับจับใส่ม่เหรอ ่ซมเห็ดเอ้เดี่อันนั้กะเปาเด่นส่วนน้องกระเปาเด่นตัวเห็ดเฮือนสาวอ้นนเฮีะอ่ได้ม่ได้ไม่ได้ม่ได้เบี่ใหม่แล้วะเอาลงได้ตัวนี้วด้เ็อย่างไปแล้วเนาะลังขึ้นใส่เกือบโบกหลังมมีเกือบโบกบ่ บม่อย่างเตลิดบอกละอะ <c oughs> อ,อันนี้ก็เป็นพอได้พี่นอ้ <c oughs> องเอาลีนยนะงานใหญ่ได้พี่น้องโอ้งานี่ี่ว่นนี่ ต้องขวยเองด้พี่น้องตองบอกหน้าเอง้่ะสบายทีกล้องเลยโอ้ยกระลไอ้กล้องอยู่พี่น้องเกลางเลือดดื่มเอ็มลอยดด้อพี่น้องกระลังบำรุงโอ้ยกำลัง นี่ก็เป im ็นบอลสั้นหลุมเด็กพี่น้องโอ้ยระวังเด่นเห็นยังเด่นบ้าเด่นตอ่ะไปเห็นเทือนตาอ้นจนแล้วเด็กๆก็เขานะ สมโม่หรอพี่น้องเอ้ยบอลทุบกันสมโม่เลยนะดึงเอาหมากจริงล่อดึงขึ้นเทิงทั้นเทิงพี่น้องก็เด่นนี่ครับพี่น้อง ไม่แล้วคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนด้ยวยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ่บองใหม่ด้วยซองกนาตาอ้นพี่น้องขอบใจทีหลับชมจนเบิดคลิปด้ยวยพี่น้องอันนี้ก็ที่ได้กลับไปเคลื่อนซาอุนอีกเครื่อนหนึ่งไปเห็ดเวียกเก่าไปทาสีนั่นแหละลาก่อนพี่น้องบายๆด้ยวยพี่น้อง